สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนค่ำหลังจากที่นางงับห่านไว้แป๊บหนึ่งเนาะนางไปซื้อเครื่องกลับมาก็คือขายดีหอบค่ำจ้ะเปิดปุ๊บก็ได้ขายไปแล้วสี่แก้วมันบอก
นี่ก็หาเราตัวนี้
อันของสวรรค์ของบอดวแล้วก็มีอีกสองคนเขาเจ้ามาเอา
หาหกเจ็ดแปดเก้า
สรุปว่าขายไปทั้งเบิดเก้าแก้วหันก็มาเปิดวันกี้นี่จ้ะแต่ว่าตัวนี้นางสิลงไปส่งบ่
เขาบ่ได้ลงทางยากเขาบอกว่าเราบอกว่า
เขาขึ้นมาวะเขาก็เลยขึ้นมาเอานะคะ ว่าแต่เปิดปุ๊บก็คือสั่งมาปรับ สั่งมากิ้งกังกิ้งกัง
ดูใจ เสร็จไว้ตั้งแต่ไปบอกว่าเดี๋ยวมาเปิดเด้อเขาเขาโพสลงว่าเดี๋ยวเขามาเปิดห้างเด้อเขาก็จะประทา
แต่ถามว่าคันปิดเด็กสู่อากาศร้อนอีกอะน่าสิได้ขายอยู่สามหกเจ็ดโมงแรงอย่างปิดหั้นนะทุกคนสวันมีโครงการใหม่เขาเอ่ยว่าหยังนะมีแผนหาเงินใหม่
หาเงินเพิ่ม
มีแผนหาเงินเพิ่มจะหารายได้เสริมก่อนเนาะส่วนสิขายปิ้งลูกชิ้นแล้วก็ขายปิ้งปลาหมึกยามมื้อแลงเนาะ
อืม เราสิขายยังเนี่ยก็จะจะจะถาเบิ่งน้องว่า
คิดว่าสิขายแบบแบบนี้หั้นนะเออแนวกินหลิ้นแนวแบบกับแกล้มมาน้องมาแนงแบบว่า แต่ว่าเฮาสิเปิดขายแต่ยามมื้อแลงเนาะเพราะว่ากลางเว็นมันแดดแฮงเฮาก็สิแบบค่ำๆนะเหมาะกับการแบบนั่งลิ้นนั่งชิลๆสินะว่าสิเริ่มมื้ออื่นนี่แหละพังเบิ่ง
โอ้มืออื่นยังพอเห็นดอกแต่เตรียมมาแล้ว เออเรามันเปิดคำ
ทุกอย่างก็คือเริ่มจากอิหยังที่บ่ทันแล้วก่อนมันก็บ่ได้มีอิหยังหลายเพราะว่ามื้ออื่นน่ะสิขึ้นไปเอาเครื่องอยู่ปากซ่องแล้วก็สิซื้อลงมาซื้อลงมาเลยว่าแนวนี้แหละจักสิได้หยังแหน่เพราะว่าตอนเช้าคันเราซื้อเครื่องมาแต่ซานุมานได้ซะ
ดูของเรานะคะทุกคน คอยบอกห้านั่นเดียวธนุมานถือ
เป็นหยังแหน่เป็นประเภทแนวใด
หาแล้วถือ
เลาขายหยัง
ใครพวกเครื่องอันนี้แหละที่จะจะใคร
อืม
มันมีเบิร์ดหาละ
ไปเบิ่งก่อนซะ
ใครก็ไปเอาเนี่ยฮะเอาคอยบอกนะคิดว่าจะเข้าใจเลย
ถ้าเบิ่งก่อนนะเพราะว่ามื้ออื่นสิไปตลาดซานุมานนะคะ แต่บ่เคยไปย่างจักเทื่อ
คอยเคยแค่นึง
ไปเลาะเบิ่งถ้าว่าอยู่พุ่นถูกเอออิหยังก็สิซื้อข้ามมาแต่ฝั่งนั้นเลยเพราะว่าอยู่พี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็นำเข้าอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบกระเทินได้ข้ามไปแล้วถ้าเบิ่งนะจ๊ะมื้ออื่น มาแล้วไปะคันแล้วแล้วก็ยกขึ้นมาเบิ่งดูค่ะแล้วแล้วก็ขนเครื่องเข้าไว้ในเรือน
เดี๋ยวเรามานะ
นี่ลูกค้ามายายแสงได้นี่เหี่ยวเป็นพวง
ถือเนี่ย
เอ้าเราถือได้บ่อีลอยระวังมันหลุดเด้อ
เออมันลืมตัวหนึ่งได้เนาะแล้วก็ย่าแล้วปะปะ ฮะ ลืมนมเย็น กระยาแหละ
<laughs> เมื่อไรจ้ะ
แล้วให้น้องขึ้นก้อนโอ้ยลืม
น้ำแข็งกับเบิร์ดเดี๋ยวนี้นะเบิร์ดค่ะ
เขาจะมาเอาเองอยู่ห้านนะเป็นลูกค้าประจำคนในบ้านนี่แหละจ้ะ
ที่ได้กินไปเลย
เออน้ำแข็ง
ไปเลยว่า
แม่ค่ะก็หลงหลงลืมลืมขาดไปหนึ่งจอกเนาะขาดนมชมพู สถานีต่อไปก็ขนของเข้าบ้านค่ะ ซ้ำนี่พอดีนั่งชิวๆเนาะ เขาหาเบาเดืองเบา <laughs> เขาหาดวงหยกเครื่องซอย
คือถูกก็ได้
ใช่ใช่นี่นะ
พูนบอนเก้าบอนจะเคยไว้
โอ้ยประตูก็บ่เปิดให้
โอ้ยไปสะ มาสิไปเบิดให้ แต่ว่าบาปาร์ตี้แล้วบ่มาลิ่นน้ำซ้ำ อันนี้เป็นบอนไว้เครื่องของนะคะ
ไปน้ำหมูมัน
หมูอยู่หันบ่
เฮ็ดเองทุกอย่างค่ะ
จ้าไผก็เฮ็ดเองทั้งนั้นแหละไผสิมาเฮ็ดให้เฮา เฮาอยากได้เฮาก็ต้องหาเองเฮ็ดเองเนาะ
เมื่อกันเด้อ
<laughs> ด้วงแล้วมาซอยอยู่ก็มีแต่ว่าเฮ็ดเองเนาะด้วง เสียความรู้สึกไปเลย
เมื่อกันเด้อ
จ้าขอบใจเด้อขอบใจได้หลาย <laughs> ซอนยกกันเด้อทุกคน เฮายกได้เทื่อละแก๊สเด้อเพราะว่ามือหนึ่งเฮาจงจับเนาะ แบกเที่ยวไปเที่ยวมันนะคะผู้ เจ็บกับพุงแก้มเด้ แต่แน่น ตะดือตะดือตะดือ สงสัยไว้บ่ถึกซอย เราคือเก่งแท้
ไม่ยอม
อย่าว่านะมื้ออื่นเช้าลุกบ่ได้นะดวง มาค้นเครื่องหลายอย่าว่านะมื้ออื่นเช้าลุกบ่ได้โอ้ สู้ๆเด้อ
ไม่เด้อ
อย่าเพิ่มเมื่อย มื้ออื่นเฮาจังสิเลี้ยง เฮาสิเปิดร้านขายเครื่องเฮาสิให้กินฟรีดอก <laughs> ท่านได้เปิดนะอยาก แจกแล้ว จักว่าเปิดอัดลาดบ่จักเนาะหาขี้โม้ไว้ <laughs> สั้นนี่แหละ มีแต่ว่าสิเปิดร้าน จักว่าเปิดอัดลาดบ่จัก
ป้าความห่อน้ำเบื้องต้นอันนั้นตายเบิด
อืมคงบ่เคยหดน้ำมันจักเทื่อ
ไม่ได้ตายดอก มันห้า
เบิ่งเบิ่ง มันหมูบตุพูบอยู่
แรงนี่แหละที่ฮอตสีแล้ว
หลังจากนั้นเนาะหลังจากที่อันเฮาขนของซอยเอื้อยแล้วแล้วเฮาก็ออกมานาจ้ะ อันนี้คือหมักม่วงเนาะทุกคน หมักม่วงสุกหมักม่วงธรรมศาสตร์เฮานี่แหละอยู่ในเฮือนอีแม่เฒ่านะ ช่วงนี้นะก็คือหน้าหมักม่วงกำลังสุกแต่ว่าบางเฮือนก็บ่มีเนาะ อีแม่เราก็เลยใส่ถุงสิไปขายอยู่ตลาด ให้อีแม่เฒ่าเนาะแต่ว่าเงินอันรายได้ที่ขายมะม่วงมาน่ะ เราใส่อีแม่เฒ่าเพราะมันเป็นมะม่วงอีแม่เฒ่าเด้ อันเพราะว่ามันหลายเนาะเฮาก็กินนำบ่ทัน ก็เลยเอาไปขายมื้อนี้ก็เอาไปให้พี่น้องบ่อนเฮาไปเฮ็ดบุญสังฆทานน่ะก็คือกระสอบหนึ่งพุ่นเนาะ แล้วบัดนี้คืออยู่เฮือนอีแม่เฒ่าน่ะ คนมันล่วงเนาะ บ่ได้มีแต่เฮาคนมากินเบิดแทบสิเบิดหมู่บ้าน ก็เลยเวลามันเหิมมันหยังก็แบบมีแต่ต่อยเอามาไว้ เอาไปเอามาผู้เจ้านะตื่นมายามมื้อเช้านะผู้เจ้าบ่ทันได้ลูกซ้ำเนาะคือเสาแสงอะชาวบ้านน่ะมาเก็บเอาเบิดถือกระตามาเก็บโลด ทั้งที่แบบของเฮาอะแต่เขาเจ้าบ่ได้เกรงใจเนาะ ผักหอมเนาะ กำละเศร้าบาท อัน ซ้อนบ่มั่นใจว่าเราสิเฮ็ดสิบบาทหรือเศร้าบาทแต่ว่าหน้านี่นะผักนะมันอึดแล้วจ้ะผักหอมนี่นะ อีแม่เราเฮ็ดเป็นกำเป็นมัดไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งเด้อทุกคน เฮาบ่ได้มาลงตลาดตั้งแต่หลายอาทิตย์เลยแหละนี่ พอซื้อบ่คะ น่าสิอยู่ประมาณสิบบาท เฮาบ่ได้มาลงตลาดหลายอาทิตย์แล้วเนาะญ้อนเฮาบ่มีของขายแล้วก็มีแต่เวียกแต่งาน มื้ออื่นอีแม่ก็เลยว่าสิเอาอัน นี่แหละ ต้นหอมมาขายเนาะ เก็บหาเก็บสิบตื่มกันจ้ะ อวยมาทางนี้ก็คือซอนกำลังลวกผักกระเดาเนาะ อันนี้ผักกระเดานะไฮนาเฮานี่แหละ ธรรมศาสตร์ นี่นะคะ ส่วนอีแม่นะเราไปเยืองแมงจีนาย ซอนเลยลวกขาเรา เราบอกให้เฮ็ดถ่า ก็เลยนั่งลวกผักกระเดาถ่าอีแม่เนาะ เฮ็ดมัดละสิบบาทจ้าบ่ได้ขายแพงดอกพี่น้องขายถึกๆเนาะผู้ใดเห็นอยู่ตลาดมื้ออื่นเช้าก็มาแวะซื้อซอยได้เด้อ แต่ว่าซอนอาจสิบ่ได้เมื่อถ่ายคลิปนำอีแม่เนาะเดี๋ยวสิโทรให้บ่าวแป๊บมา ชวนให้ให้เพิ่นชวนเมียเพิ่นมาเลาะตลาดเลย เพราะว่ามื้ออื่นซอนสิไปตลาด อำเภอสนุมานเนาะตอนเช้า เฮาสิไปลัดเอาเครื่องแล้วก็ต่างไปหาเครื่องมาขายเลยเนาะไปเบิ่งก่อนว่ามีอีหยังเป็นตาเอามาขายบ่หรือจั่งใด ว่าสิไปกับสาวแสงน้องเมย ยังบ่มั่นใจถ้าพังเบิ่ง นางมื้ออื่นเช้าถ้าเห็นนางไปก็แสดงว่าไปจ้ะ เพราะว่านางน่ะเปลี่ยนใจได้ตลอดคือตอนนี้แป๊บๆสิไปต่ออีกใจหนึ่งเดี๋ยวนางก็เปลี่ยนแล้วถ้าเพื่อแจ้งเราเปลี่ยนได้หลายใจนะคะ เงินมักถั่วดินกะคือมักถั่วดินขายเบิดแล้วนะคะจากนี้ก็ขอบใจเบิดสู่สู่คนที่อุดหนุน อำลาก็สวันเด้อเนาะ ก็ลงทุนมาหาร้อย แต่ว่าบ่ทันได้นับ เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อทุกคน หลังจากที่สวรรค์มาแต่ตลาดจั่งสิชวนเอื้อยอำมาลานับเบิ่งเงินมักถั่วดินว่าได้จักบาทแล้วเนาะ อันเพราะว่าซุมเฮาขายเบิดแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ทันได้นับเงินกัน มื้ออื่นจ้า ถ้าเบิ่งมื้ออื่นว่าสิได้จักบาท สิได้ทุนได้กำไรได้หยังอยู่บ่ แต่ก็คือสิได้อยู่ดอกเนาะ แต่กี้คิดว่า อยากไปเอามาขายอีกอยู่เนาะ อยากไปเอามาขายแบบเฮาบ่ต้องต้มหั้นนะ ว่าอยากไปลงตลาดมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้ผัดบังเอิญไปทางอื่น ก็เลยบ่ได้ลงไปซื้อฮอดมักถั่วดิน พังเบิ่งมื้ออื่นสวรรค์โง่มาแต่ตลาดชานุมาน บางเทื่ออาจสิขึ้นไปซื้ออยู่สวนข้าเจ้าแล้วก็มาขายอีกเนาะ เดี๋ยวเว้ากันก่อนจ้ะ ว่าสิเอาจั่งใด ท่านได้ปรึกษาหารืออยู่ แม่เป็นหยังแมงจีนาย แมงจีนายธรรมศาสตร์นี่แหละ เพิ่นอยากเอาเมื่อขายอยู่ตลาด เออเดี๋ยวซันสิไปเปิดให้เบิ่ง ซ้ำผักกระเดาสุกเนาะ เราเยี่ยงมาแล้วเมื่อคืนนี่ค่ะท่านได้กินก็เสียไปขายเลยแล้ววะ ว่าสิเปิดแมงจีนายให้เบิ่งผัดไปหาบ่เห็นเนาะ ถ้าเบิ่งบัตรได้ดีเนาะ บัตรมื้ออื่นเช้าก็ยันอีแม่มาลงตลาดก่อน พอตื่นมาก็สิไปไผไปมัน อยู่บ้านนี่ก็คือ คันเฮาดูก็อยู่ได้หั้นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ้านเฮานะ หนึ่งก็คือบ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ แต่เงินน่ะก็จำเป็นต้องใช้อยู่ ก็ถ้ารู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้แล้วเราก็จำเป็นต้องหาเนาะ ยังนั่งลวกผักกระเดาอยู่จ้ะ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาอยู่บ้านก็อิหยังหาได้ก็หาเอา ต้องหาอิหยังมาขายแหละ เฮาจั่งสิอยู่ได้เนาะ ซอนก็เลยอยากไปหาเครื่องมาขาย ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆอยู่ล้าๆเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ยามกลางเว็นคือซุมื้อนี้มันเป็นแบบอากาศร้อนแรง บางเทื่อเราอาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อเลยในระหว่างที่มันร้อน เราก็ต้องหาอย่างอื่นมาขายแทนเนาะ เราจั่งสิได้เงิน คันเราสิท่าถ่ายแต่คลิปตอนค่ำๆ มันก็สิได้ทางเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องหาเฮ็ดอย่างอื่นนำเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดอิหยัง ลองเบิ่งมื้ออื่นจ้ะ แต่ก็คิดมาตั้งแต่โดนแล้วเนาะอันนี้นะ คิดว่าอยากเฮ็ดหยังดี สิหาอิหยังมาขายดี สิแบบเฮ็ดอิหยังมันจั่งสิตอบโจทย์หั้นนะ กับบ้านเราสภาพ สภาพแวดล้อมมันเป็นแนวใดสิเดะเนาะ ถาเบิ่งแล้วก็เฮาสิแบบ หมายถึงว่าเจ้าของอะถาเบิ่งเจ้าของเด้อทุกคน ว่าสิเฮ็ดได้คือเว้าบ่สิลงมือเฮ็ดอีหลีอีหลอเนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตลาแล้วพี่น้องเนาะ โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อเนาะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจังใดก็ขอบใจเบิดสุผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อไปแล้วสบายดี